สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวันนี้ปัทวีนิยม รับบทเป็นสสเบอร์หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงเจริยาพรโคชสาลี รับบทเป็นสสเบอร์หนึ่งกับเด็กแว้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงทัศกาวุฒิพงศ์รับบทเป็นป้าสมหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญาพัฒน์พิบูลรับบทเป็น เอ่อ สม สม สมพรลูกลูกสมหญิงค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิราพรรามณีรับบทเป็นสมศรีลูกสมหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวราพรเดโชรับบทเป็นแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนันทิตาน้ำพันธ์รับบทเป็นลูกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปานิสาปินสิงห์รับบทเป็นสสหมายเบอร์สองแล้วก็เป็นเด็กแว้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชนันท์บุญกุลรับบทเป็นป้าถั่วเขียวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรเดชปรับรายรับบทเป็นจอจอเบอร์รองครับ
วันนี้พวกเราจะมาแสดง ละครเรื่องหน้าที่ของพลเมืองดีครับ สื่อถึงการมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและความกตัญญูครับ
วันนี้แม่จะไม่ขายของนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวหนูขายเอง
ฝากร้านด้วยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
แม่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ส้มไหมคะส้มไหมคะส้มสดๆค่ะ
เอ้าหนู วันนี้ขายของคนเดียวเหรอแม่ไปไหนจ๊ะ
แม่ไปทำทำธุระในเมืองค่ะ
ขายอะไรบ้างจ๊ะ
ขายส้มกับข้าวสารค่ะ
เอาส้มหนึ่งกิโลจ้ะ
ได้ค่ะ เจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่จ้ะหนึ่งร้อยบาทไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกช่วยแม่ถือของหน่อย
ไม่ค่ะ
แม่ถือขายน่าเบื่อ
เกลียด ส้มไหมคะส้มไหมคะ
สวัสดีจ้า ฉันชื่อแม่แม่นอนน้อยแต่นอนนะ มาจากพักไว้ก่อนนอนดีกว่าวันนี้แม่ไปไหนจ๊ะ
แม่ไปในเมืองค่ะ
ฝากแม่กาเบอร์หนึ่งด้วยนะนโยบายของเราค่ะ
รถจะไม่ติดเพราะจะเปิดแต่ไฟเขียว
จะไม่มีการขายของข้างถนนแต่จะเปิดให้ขายกลางถนนค่ะ
ส่งเสริมให้ประชาชนนอนอย่างน้อยวันละ ยี่สิบแปด ชั่วโมงครับ
ฝากแม่กาเบอร์หนึ่งด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายต้องเรียกมาจากเบอร์ช่องครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพจนีสวยพิลึกนะคะ มาจาก พรรคบุ้งไฟแดงนะคะกาเบอร์สองนะคะแต่ว่าถ้าชอบก็ กากบาทนะคะ อย่ากาหัวใจค่ะ อืมขายอะไรคะ
ขายส้มกับข้าวสารค่ะ
เอาเมาส์
เอาสิบโลครับ
มาเลยค่ะ อ่า ทั้งหมดกี่บาทคะ
ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อห้าร้อยห้าสิบมีใบพันกับใบยี่สิบเอาค่ะใบยี่สิบไม่ต้องทอนนะคะ ไม่ต้องทอน อ่าเดี๋ยวจะบอกนโยบายของพรรคบุ้งไฟแดงเบอร์สองนะคะเอาทำหน่อยค่ะ อ่านี่นะคะ นโยบายยกเลิกทำข้อสอบเพราะทุกคำตอบคือเธอ จ่ายภาษีแบบบังคับ รับสวัสดิการแบบชิงโชคค่ะ โชคร้ายก็แล้วแต่นะคะ
เออไปอ่านเที่ยงรุ่นไรวะ อ๋อ
อ๋อ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ เลือกด้วยนะคะ นะคะ เบอร์สองนะคะ นะคะ อ๋อ เออลืมสแกนจ่ายโอเค ไปดีกว่า ไปค่ะ
อย่าลืมเลือกเบอร์โรคนะลูก
บ๊ายบายนะคะ
เป็นไงบ้างลูกขายของวันนี้
ขายดีมากของแม่ มีคนมาให้ ให้สสมา หาเสียงด้วยค่ะ
มีเบอร์อะไรบ้าง
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองค่ะ ทำไมแม่ต้องไปเลือกตั้งด้วยอะคะ
มันเป็นหน้าที่ของคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจ้ะ
อ๋อ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
โอเคจ้ะ
เฮ้ยไหมทำไมไม่ไปเล่นกับเราอะ
นี่เราต้องช่วยแม่ขายของอะ
เฮ้ยชีวิตวัยรุ่นนะเว้ยอย่าไปขายของกับคนแก่สิ
เราต้องช่วยแม่ทำมาหากิน
โอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อ
มาเป็นแว้นเป็นสกอยแบบเราสิ เดี๋ยวเราจะสอนเธอแต่งหน้าสวยๆ อุ๊ย
เดี๋ยวนะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก
แม่ทำไมลูกเขาไม่คุยกับหนูอะ
ไม่เป็นไรนะลูกลูกเป็นเด็กดี
กลับบ้านกันเถอะ
เอามาพวกคนนี้ ไปไหนมาเหรอทำไมดูเหนื่อยจัง
ขายของมาค่ะ
อืมเป็นเด็กดีจังเลย มาสิเดี๋ยวป้าให้รางวัลขึ้นรถสิเดี๋ยวป้าพาไปเที่ยว
กลุ่มที่สี่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐกฤตานามวงศ์เลขที่ สิบเก้า แสดงเป็นหนูเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวริยกรคงพิเศษ แสดงเป็นป้าเพนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชยานุเลิศไกลแสดงเป็นแม่จูนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพานุพลปีชา เป็นหนุ่มขายประกันครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงวราพรปีชาแสดงเป็นเพชร สวัสดีค่ะ เด็กหญิงมัทนาภูสนเต้นเป็นพ็อปค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงโสภิดาโสภาค่ะ แสดงเป็นป้าสีป้าสีไพรค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงชันติสุวรรณศรีแสดงเป็นป้าแพรวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสมรักวงศ์วันแสดงเป็นลุงชัยครับ
ทุกคนคิดว่าชาวไทยเราเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยการไม่ดูถูกกัน จริง ๆ แล้วหรือ วันนี้กลุ่มเราขอนำเสนอละครสั้นคุณธรรม ตามหลักวิถีประชาธิปไตย ตอนคุณเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วหรือยัง เจนเป็น เจนเป็นสาวอวบอายุ ยี่สิบเอ็ด คนหนึ่ง ที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง และ creator ใน TikTok เป็นและวันนี้เจนก็ต้องลงจากกรุงเทพเพื่อมาบ้านที่อำเภอจังหวัด <laughs> ฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ค่ะพี่เงิน
ขอบคุณที่ใช้บริการของเรานะครับ
แหมแหมแหม ไปอยู่เมืองกรุงตั้งนาน แต่งตัวได้สวยเชียว ป้านึกว่าลืมบ้านนอกคอกนาตัวเองซะแล้ว
ป้าสีไพรเหรอคะ สวัสดีค่ะ
ไม่เจอตั้งนานเลย เมื่อตะกี้แฟนเหรอจ๊ะ
อ๋อ เปล่าค่ะ เมื่อกี้พนักงานแกร็บอะค่ะ เรียกแกร็บมันอ่าสะดวกกว่าแท็กซี่
ถ้าไม่มีแฟนตอนนี้ป้าจะบอกให้ว่าจะไม่มีหลานให้พ่อแม่อุ้มนะจ๊ะ
อย่างน้อยๆหนูก็ไม่ใช่ลูกป้านะคะที่ได้อุ้มลูกตอนสิบเจ็ดเนาะ
นี่
ขยับมา
เอาเจนมันเหรอลูก คิดถึงเลยขอขอหน่อยสิ มาเดี๋ยวแม่ช่วยถือของนะจ๊ะ
เอ้าเจน มาแล้วเหรอลูก นึกว่าจะลืมบ้านเกิดเมืองนอนแล้วซะอีก
แหมอย่าไปนะอย่าไปว่าเด็กมันเลย เด็กมันขอ เด็กมันโทรมาขอเงินบ่อยๆทำไมจะจำบ้านเกิดตัวเองไม่ได้ล่ะฮ่าฮ่า
สวัสดีค่ะป้าเพนสวัสดีค่ะลุงชัย
โอ้ตัวโตขึ้นเยอะนะเนี่ย อ้วนขึ้นไหมเนี่ย
อ๋อ หนูก็กำลังลดลดอยู่นะคะ
โอ้ตัวขาวขึ้นนะเนี่ยฉีดมาเท่าไหร่หรอ
อ๋อไม่ได้ฉีดค่ะหนูทาโลชั่นมาเรื่อยๆมันก็ขาวขึ้นเองค่ะ
แล้วนี่เงินเดือนเท่าไหร่ทำงานอะไรล่ะจ๊ะ
อ๋อเป็น creator ใน TikTok นะคะ
แล้วมันจะไปมั่นคงได้อย่างไรกัน ดูลูกป้าสิ เป็นตำรวจหญิงไม่ถึงสี่ปีได้เลื่อนขั้นเป็นร้อยตำรวจเอกแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ ลูกป้าสอบหมอได้ไปเกาหลีเลยนะ ไม่เก่งเหมือนลูกป้าทำใจหน่อยนะ
ลูกดิฉันก็ได้เงินเดือนเดือนละเป็นแสนๆเลยนะ ไม่เหมือนลูกป้า ที่เงินเดือนได้มาไม่เคยส่งให้ ติดต่อก็ไม่เคยได้สงสารป้าเพนจังเลยนะคะ
นี่จูน ฉันพี่แกนะ
แม่มันเป็นยังไง ลูกมันก็นิสัยต่ำตามไปอย่างนั้นแหละ
เอ๊ะแต่อย่างน้อยๆหนูก็ไม่ได้เหมือนลูกป้านะคะ เห็นเดินท้องโตอยู่นี่เอ้า ลูกป้าหรือเปล่าคะ
นี่อย่ามากล่าวหาลูกฉันนะ ลูกฉันทำงานอยู่ชลบุรี ไม่ไปท้องกับใครหรอกจ้ะ
เอ๊ะแล้วผู้หญิงที่อยู่หน้าบ้านป้าที่ท้องโตๆนั่นไม่ใช่พี่เพชรหรอ
นี่ยายเจน
อุ๊ยป้าก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนจะออกไปหนูขอบอกอะไรหน่อย ช่วยเคารพศักดิ์ศรีและสิทธิเสรีภาพของหนูด้วย ฝากบอกป้าแพรด้วยนะคะ
โอเคจ้ะ
โอ้โห ดาวสวยจังเลย
นั่นเพทายค่ะลุงก็อย่างนี้ตอนเช้าเนาะ
อ้าวเหรอ ลุง หูตาลุงก็เริ่มไม่ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวลุงไปก่อนนะหนู
หนูเจนเป็นอะไรไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูเหนื่อยมากไปพักผ่อนกันเถอะค่ะ
จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
อีลูกคนนี้นี่มีอะไรนักหนา
รีบๆกลับบ้านดีจะเอาตังค์
นี่อีเพชรมึงแอบไปส่งอีกแล้วใช่ไหม
ยุ่งอะไร เจ้าจังมึง
ไม่ไหวเลย ไป
ไป
ละครเรื่องนี้สอนให้เห็นว่า ความเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นด้วย
ขอบคุณค่ะ